ใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลย
เอานะครับก็มันอาจจะเสียงเบาเล็กน้อยนะครับผมอันนี้คือเสียงที่ผมอัดไว้ข้างหลังนะครับผมโอเคนะครับ กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาว RV กาชาว Roblox ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมใน TCTO Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาดาบกันนั่นเองนะครับผมในคลิปผมพูดเสียงเบามากๆเลยนะครับผมมันเลยไม่ได้ยินเสียงนะครับผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงนั่นเองนะครับตอนนี้ผมกำลัง อยู่ในหอเนาะโอเคมาเดี๋ยวรอคลิปมันหากันเลยโอเคคลิปนะครับก็จะประมาณว่าเอ้ยผมไปหาพาหาของหาอะไรนั่นนะครับผมแล้วก็เป็น map แนะนำ map นี้ด้วยนะครับผมว่ามันคือ map Meme Sea นะครับผมหรือทะเลแห่งมีมนั่นเองครับผม ก็เล่นมาผมเล่นได้2วันผมก็ตันแล้วนะครับผมมันเล่นรอ Roblox Blox Fruits อัปเดตนั่นเองครับผมก็ดูสถานะตามนี้ได้เลยครับผมผมจะพาหา item ตามนี้เลยนะครับผมก็คือดาบทั้งหมดเลยนะครับผมในเกมตอนนี้นะครับผมแต่ผมบางดาบผมหาไม่ได้ก็คือ เดี๋ยวผมไม่ spoil หาไม่ได้ก็คือยังหาไม่ได้เดี๋ยวผมก็มารีวิวอีกทีนึงนะครับผมนั่นเองนะครับผมโอเคไป เริ่มกันเลยครับผมตั้งแต่ดาบแรกเลยนะครับผมดาบแรกให้วิ่งตามผมไปเลยนะครับผม ให้วิ่งตามไปเลยปุ๊บให้วิ่งมาปุ๊บมันจะอยู่ตรงบอสเลเวล100นะครับผมให้เข้าไปนะครับผมมันจะเป็นทาง นี่ครับผม มันจะอยู่บอส100นะครับผมให้วิ่ง ลงมาปุ๊บมานี่ครับผมมันจะมีข้างในครับผมมันจะเป็นไม้แขวนเสื้อครับผมราคา 25,000นั่นเองครับผมก็ประมาณนี้ก็เตรียมเงินมาใช้ได้นะครับผม ช่วงแรกผมยังไม่ได้รีวิวนะ แล้วก็แนะนำการรับ quest 2อันด้วยนะครับผมก็คือ1ล้านนั่นเองนะผม ให้มันจะสามารถรับ quest ได้2ครั้ง2ครั้งก็คือคูณ2เข้าไปนั่นเองครับผม ดูนะครับผมมันก็จะได้ปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็จะสามารถกดได้อีกครั้งนึง ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเราต้องฆ่าบอส2ตัวนั่นเองครับผมจากเราต้องฆ่าบอสตัวเดียวมันก็จะกลายเป็น2ตัว โอเคครับตามนี้ครับผมเห็นไหมครับมันก็จะประมาณนี้ครับผมเราก็จะได้ของนะครับผมคูณ2นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมจัดการก่อนเดี๋ยวผู้เล่นใหม่มาแล้วมันแบบเข้ามาญาติผมโอเคมาไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ปุ๊บ บินไปครับผมอันนี้คือแนะนำดาบฟอปปลานะครับผมเป็นตัวฟอปปลานะฮะรอผมก่อนโอ้ย มัน bug นั่นเองนะครับมัน bug อะไรไม่รู้ นี่ครับผมให้กดรับ quest ได้เลยครับผมมันรับได้แค่อันเดียวนะครับผมได้เงินความนี้ครับผมแล้วก็อาวุธนะครับเป็นฟอปปลานั่นเองครับผมซอสฟอปปลาก็คืออันนั้นอันนี้นะครับผม เป็นการโจมตีที่แนะนำให้มากดตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบ AOE นะครับ skill 2ก็คือโจมตี AOE skill 1คือการพ่นดาบไปนะผมพ่นฟอปปลาไปข้างหน้าโอเค ตามนั้นนะครับผม ต่อไปคาตานะทั่วไปนะครับผมหรือคาตานะธรรมดา skill 1มีแค่ skill เดียวนะครับผมคือ skill Z นั่นเองนะครับผมนี่ครับผมซื้อจากตัวนี้ได้เลยครับผมทั้งหมด 5,000 บาทนั่นเองนะครับผม ไปได้เลยครับตึ๊บไปกันต่อ ฟ้าต่อไปผมจะพาหาดาบอะไรนะหาดาบกล้วยโอเคดาบกล้วย ไปเลยครับผมตามนี้นะ ให้บินตามผมไปเลยครับผมจะเกาะแรกนะผม skill หนึ่งคือตามนี้นะครับผมคือการปากล้วยไปนะครับผม skill 2คือการ regen เลือดนั่นเองครับผมประมาณ 6,000 นะครับผมของผมไม่ได้อัพค่าดาบจนตันนะครับผมให้บินตามผมไปเลยนะครับผมให้เฉียง ขวาไปนะครับผม เฉียงขวาไปเจอเกาะฮาโลวีนให้ขวาไปอีกครับผม ปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมปุ๊บ เลเวล700นะครับผม ฝาเกาะเลเวล700นั่นเองครับผมปุ๊บ นี่ครับผมมันจะให้หา cat food นั่นเองหรืออาหารแมวนั่นเองนะผมก็คือ นี่ครับมันอันนี้อุปกรณ์เสริมเลยเพื่อนโอเคนี่นะครับผม cat food นั่นเองนะครับผม ให้ drop จากบอสตัว700นั่นเองนะผม ปึ๊บบินมาเลยนี่ตัวนี้นั่นเองนะผม ปึ๊บมันคือกอริลลานั่นเองครับผม drop อาหารแมวได้ไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคไปดูกันต่อ skill ผมก็รีวิวแล้วแหละ skill ผมก็รีวิวแล้วปึ๊บแอร์ก็มาซื้อได้เลยครับผม3,500,000เอ้ย350,000นะนี่ครับผมโอ้ย โอเคต่อไป เดี๋ยวไปต่อไปเลยครับผมดาบอะไรนะผมจะบอกดาบอะไรนะ ดาบอะไรนะ คาตานะ flame คาตานะนั่นเองครับผม เดี๋ยวคาตานะมันจะอยู่เกาะแรกนะผมเดี๋ยวผมกำลังนำทางไปอยู่ ปึ๊บไปที่เกาะแรกนะผมมันจะ drop อยู่บอส150หรือ250นี่แหละครับผมจำไม่ได้ ปึ๊บผม spoil ตัวเองในอนาคตเลยนะเนี่ย บินมาทางนี้เลยครับผมตอน มันจะอยู่หลังบอส250นั่นเองครับผม มันจะฉันหิวมากเลยฉันขออะไรสักอย่างนะครับผม แล้วก็จะได้ flame คาตานะเตรียมเงินมา50,000นะครับผม โอเคมาคิวเดี๋ยวผมนี่ครับตีตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เลยครับผม เท่าไหร่นะผมไม่ได้ดูโอเคมันก็จะได้ flame คาตานะมาแล้วผมจำไม่ได้มันจะหลังบอสตัวนี้แหละครับหลังบอส ไอ้นี่ปึ๊บไป ปึ๊บ skill 1นะครับผม skill 2ก่อนดิ skill X คือ4แฉกนั่นเองนะครับผม skill 2 skill 1ก็จะเป็นการปาขึ้นดาบไปนั่นเองนะครับผม ดูอีกรอบนะครับผมเดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เว็บพัฒนาอูโน่ผมยังไม่บอกนะครับผมโอเค รูปเดี๋ยวไป cat อะไรอะป๊อปแคทป๊อปแคทป๊อปแคท ป๊อปแคทหรืออะไรนะเราจะให้หาป๊อปแคทโอเคป๊อปแคท ป๊อปแคทให้บินไป ถ้าจริงอ่ะคุณต้องอยู่เกาะแรกก่อนเกาะแรกมันจะมีป๊อปแคท ให้กดทั้งหมด10,000 ครั้งนั่นเองนะครับผมกดไปเถอะ auto click ก็ auto ได้นะครับผมก็ใครขยันกดเองก็กดเองนะครับผมโอเคนี่นะครับผม ให้บินมาเกาะคอลอสเซียมแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ครับผม อยู่ทางขวา มือนะครับถ้าหันออกไปทางทะเลนะครับผมอยู่ทางขวามือนั่นเองครับผม โอเคบินกลับไปนะครับผม ตอนนี้กำลังบอกนะว่ามันอยู่ตรงไหน ที่กดป๊อปแคทนะครับผม กำลังบินไป ว้า บอึ๊บ นี่ ตรงนี้นั่นเองนะผมมีคนกดอยู่นะผม นั่นคือ auto click นั่นเองนะครับผมเพื่อนผมก็กดนะครับผม skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งคือการยิง pocket รัวๆนะครับผมแนะนำให้กดค้างนะผม skill สอง คือการจับนั่นเองนะผมจับศัตรูนะครับผมแล้วก็สร้าง damage ต่อเนื่องนะ โอเคประมาณนี้นะผม ต่อไปดาบ ดาบไหนนะ ดาบไหนนะดาบเขาเรียกดาบอะไร pumpkin เหรอเราจะเอา pumpkin ก่อนเหรอเต้ยอ๋อ Pixel นั่นเอง Pixel Sword นั่นเองครับผมหรือดาบ Minecraft นั่นเองให้บินไปหลังเกาะครับผม มันจะเป็นเกาะทะเลทรายนั่นเองนะครับผม บินไปเลยเกาะทะเลทรายนี่นะครับผม drop ตรงบอสสามเหลี่ยมนั่นเองนะผม ปุ๊บนี่เห็นตรงพีระมิดไหมครับเห็นตรงพีระมิดไหมถ้าเป็นตรงพีระมิดอ่ะคุณลองไปกดดูนะครับผมสนุกนะฮะของดีนะครับต้องบอกต่อ กดค้างไว้นานๆนะผมของดีโอเคนี่นะครับ skill หนึ่งผมก็รีวิวในนั้นเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด skill หนึ่งคือการ warp ไปหาศัตรูนั่นเองครับผมส่วน skill สองคือการปล่อยดาบรัวๆนั่นเองนะผม ดูนะฮะ skill หนึ่งปุ๊บเห็นไหมครับ warp ไปข้างหลังเหมือนโยรุจิ๋วในเกม Blox Fruits นั่นเองนะผม ปุ๊บนี่ ตามนี้นะครับผมโอเค ส่วนอันที่สองคือไม้ป้อง อันถูกปะไม้ป้องหรือแบบว่ากันฮอลลิ่งเนี่ยจะถ้าดูในช่องพี่อะไรสักอย่างอะที่เขาบอกว่าปัดเป่าชีวิตร้ายขับไล่ปีศาจอะนั่นแหละถ้าดูช่องนั้นพี่บ่อยๆเขาก็จะมีนะครับผมแบบกันพวกฮอนนี่นั่นเองนะผมแบบ นี่ครับผม คือคุยจากตัวนี้ครับผม มีมแมนนะครับผม เตรียมเงิน1 ล้านนั่นเองนะผมปุ๊บ ถุงเงิน drop จากมิสเตอร์บีทตัวนี้นั่นเองนะผม ดูนะฮะ skill หนึ่งปุ๊บมันจะ warp เข้าหาศัตรูนะผม skill หนึ่งเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนะครับผม skill หนึ่ง warp เข้าหาศัตรูปุ๊บนั่นเองครับผมแล้วก็จะเสียงดังป๊อก มันจะมีดังป๊อก skill สองคือการปล่อยหมาชิบะขึ้นบนหัวแล้วก็ทำศัตรูเป็นวงกว้างเป็น AOE นั่นเองครับผม ปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะป๊อกเข้าไปอันนี้ผมฆ่าบอสแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อผู้เล่นมาใหม่ผมไม่อยากให้ได้นั่นเอง ส่วนเรื่องล่าค่าหัวผมอาจจะทำในนี้นั่นเองนะครับผมไม่เก่งเรื่อง Blox Fruits ผมก็มาทำในนี้เอาดีกว่า นั่นแหละฮะเป็นไงฮะ อารามส่งซ่อนมีมซ่อนมีมนะฮะไม่ใช่ซ่อนมารซ่อนมีม ปุ๊บโอเคไป ต่อไป ผมจะดาบไหนนะอ่ะปุ๊บ ต่อไปไม้ของ ตัวอะไรสักอย่างผมลืมชื่อมันเป็นโปเกมอนนั่นเอง มันจะถือค้อนอันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวบินไปที่เกาะเขาเรียกเกาะผมเรียกเกาะมารีนฟอร์ดแล้วกันนะ ผมตีให้ว่ามันเป็นเกาะมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับให้บินตามไปเลยนะผมไม่บินตามไปเลย มันจะเป็นอยู่ใกล้ๆกับทางเกาะ เขาเรียกอะไรพัมกินนั่นเองหรือเกาะฮาโลวีนอ่ะสำหรับผมเรียกเกาะฮาโลวีนแล้วกันเรียกง่ายดีให้บินตามไปเลยนะผม บินไปเลยนี่ครับผมเรียกมันว่ามารีนฟอร์ด หรือลานประหารก็ได้ มีคนตีอยู่ นั่นเองครับ skill หนึ่ง skill หนึ่งเป็นการปาน้องไปนะครับผมปึ๊กเป็นน้องหมาไป <laughs> เป็นหมาไปนะครับผม skill สอง มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม skill สองมันคือไอ้นั่นนะครับผม โอเคปึ๊บ นั่นแหละ skill สอง skill หนึ่งก็จะเป็นการปาไป skill สองคือใช้ใกล้ๆนะครับผมมันไม่ได้ warp ไปนะ ปึ๊บนั่นเองโอเค อ่ะดาบต่อไปผมกะจะเปลี่ยนดาบเดี๋ยวผมติด PVP อยู่ ผมลืมไปว่าแค่เลเวลพันกว่าๆเขาก็ PVP ได้แล้วโอเค อ่ะผมก็เลยต้องฆ่า เพื่ออย่าเอาค่าหัวนั่นเองนะผม
ไม่ร้อยก็ 99
<laughs> โอเคอยู่ในสถานะอ่ะผมรู้ตัวแล้ว มึงจะไปกูติดสถานะจ้าผมก็ตีแม่งเลยครับปึ้ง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 
แต่ไม่เกิน101 นะ
โป้ง โป้งยิงเรียบร้อยครับผม
อย่าลงหลัง
มันจะมีเสียง KO ด้วยนะผมถ้าเวลาฆ่าคนได้โอเค เดี๋ยวผมพาไปนั่นเองนะผม มัน drop ดาบให้ผมด้วยนะมันไม่ได้ drop ยากนะครับสำหรับตัวนี้ drop ง่ายนะครับผมโอเคไปตัวต่อไปนะครับผมบินไปที่เกาะ
ร้อยเดียว
Pumpkin เลยนะผมหรือเกาะฮาโลวีนนั่นเองนะผม
มึงว่าดีมั้ย
ถ้าใครรู้ว่าเป็นมีมอะไรบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปให้ได้ด้วยนะครับผมโอเค ปึ๊บ ผมจะบอก quest ว่ามันบอสเท่าไหร่ผมก็ลืมเหมือนกันโอเคนี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่
ได้บอล เท่าไหร่วะ
ที่ drop นะครับที่ drop ที่เสกบอส
ได้
แนะนำให้หา skill ที่เป็นหมู่ๆอย่างดาบฟอบบ้ากับ
ร้อย
นั่นน่ะแนะนำนะครับผม ไม่ไอ้มันจะ drop ให้อยู่เดี๋ยวมัน drop ให้อยู่
โล
ตัวนี้มัน drop ให้อยู่
เลซิ่งช็อต ยืนด้วย
ใช่ปะ drop ไปปะ drop ให้อยู่มั้ง
โอ้โหมีกัปตันด้วยมีชาติ
ปั๊บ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 
คือกัปตันด้วยวะ
นี่ไงไฟ
ยืนด้วย
ออนั่นเองครับผมไฟออ drop 5%นะผม
ตัวขึ้น
ตรงนั้นผมยังไม่บอกนะมันคืออะไรถ้าอยากรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมว่ามันคืออะไรนั่นเองนะผม โอเค มันก็ drop มาแล้วนะผมสำหรับดาบฟักทองนะครับผมมันจะเป็นฟักทองนี่เลยครับ skill หนึ่งคือการดึงศัตรูเข้ามานะครับผม skill สองคือการปล่อยลงหัวแล้วระเบิดเป็นวงกว้างเหมือนกับ skill V ของผลฟอปป้านั่นเองครับผม ตามนี้ครับผมต่อไปโยรุจิ๋ววิธีการหาครับเอ้ยโยรุจิ๋วอะโยรุหรือในนี้เขาเรียกว่า yellow sword ผมขอเรียกว่า yellow sword แล้วกัน แต่มันเป็น yellow อะไร yellow ดาดับเบดอะไรสักอย่างแหละให้บินไปที่เกาะ เขาเรียกเกาะอะไรนะเกาะโมไอนั่นเองครับผมให้ตีบอสโมไอนั่นเองครับผม ให้ตีบอสโมไอนะครับผมเราจะได้ ผมไม่สามารถหาได้มันคือ Noob แฮน Noob Help นั่นเองนะผม Noob Help กินน้ำแป๊บนึงนะฮะ
ลองนั้น
ให้มาเสกตามนี้เลยครับผม
ตัดในแบบโค้ง
วิ่งมาทางนี้ปุ๊บมันจะเจอ Noob Help นั่นเองนะผม ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นสีอะไรโอเคแล้วก็ให้คุณเข้าประตูมิติไปเลยนะครับผมปุ๊บ แล้วคุณก็บินไปข้างหลังเกาะนั่นเอง
ไอช่อง
บินไปข้างหลังเกาะได้เลยฟูนั่นนะฮะผมบินมาแค่นี้ครับผมใช้ให้ดูแล้วฮะ skill หนึ่ง
ไข่ก้อย
เมื่อกี้ skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งคือการทำพายุทอร์นาโดนะครับผมลืมรีวิวเดี๋ยวผมก็นึกขึ้นได้ในคลิปผมก็จะนึกขึ้นได้
เฮีย
โอเคดาบต่อไปนะครับผม
เราไปยังมาไปดิ กูต้องยืนคู่กับพวกเคี้ยสองตัว
ดาบ พิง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 
ตัวลำดีกว่าไอ้เหี้ย
พิงพิงอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ พิงพิงอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมไป
แต่บอกเล่มันไม่ค่อยมีดีกว่าเลยมันมีคาเซมิโร่ตัว
ผมบินหาก่อนนะผมบินหาไม่เจอผมเลยตัวละคร เดี๋ยวรอดูรอดู
นี่โลกเคยยืนคู่
รอดูนะฮะรอดู
คาเซมิโร่กูนี้คาเซมิโร่โค้ช
3 2 1
ล่างมันยู ที่จะบอกไปได้ไม่ดีหรอกเลย
แปะ นั่นเองนะครับผม
เอาไปได้
<laughs> โอเค ให้คุณ
เดี๋ยว
warp เอาดีกว่าเนาะสำหรับก่อนนี้
เรื่องนี้ไม่ดี
อันนี้คือโมอาใช่ไหมให้คุณมาซัดนั่นเองนะผมมัน just ซัดโอกาส drop ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผมจะไม่ได้
อ่าใช่มันก็
ลองตีดูแล้วกันว่าใคร drop ภายในกี่ตัว drop ในตัวเดียวหรือเท่าไหร่นั่นเอง
แต่คาเซมิโร่ล่างกูมันไม่ดีเลย
อัพเกรดคือตรงนั้นนะครับผมที่เสกบอสนั่นเองนะครับผมคือ
คาเซมิโร่ของกูมันไม่ค่อยดี
ซัดซัดออนั่นเองนะผมเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันมีไหมเดี๋ยวผมน่าจะให้ดู
ร่างแมนยูไม่เป็น กองหลังเลยไอ้เหี้ย
ผมน่าจะมีอยู่ในตัวมั้ง แต่วิธีการไปก็คืออันนี้นั่นเองครับผมนี่ให้คุณมาตีตัวนี้เลยครับผม ให้คุณมาตีตัวนี้เลย
คาเซมิโร่แล้วนะ
อ้าวผมไม่ได้ทำให้ดูใช่ไหม นั่นไงว่าแล้วโอเคส่วนการูโน่นะครับผมการูโน่มัน คือลงดันนั่นเองนะผมไม่ได้ให้ดูเนาะ skill นี่ผมจะให้ดูแล้วอ่ะ skill 1คือการปาขึ้นดาบ3คลื่นนะครับผม skill 2คือการว้าไป ปักดาบนั่นเองครับผมก็อารมณ์คล้ายๆกับKing Legacy ดาบของดาบแชงคูได้ครับผม ตอนไปโยรุ ไปโยรุนั่นไง
โอ้ยเหี้ย
โยรุ skill 1นะครับผม ในการปล่อยขึ้นไปปล่อยพายุไปนั่นเองนะครับผม skill 2กดค้างได้นะครับผมกดค้างแล้วมันก็จะฟันรัวๆรอบๆนะครับเหมือน King Legacy เหมือนกันนะครับผมโอเคไปลุยต่อ ไปลุยต่อครับผมตรงไปยาวเลยนี่ครับผมต่อไปคือการ์ดอูโน่นั่นเองครับผมวนกลับนั่นเองนะครับผม drop จากดันนะครับผมบอสตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นแคทมั้งหรือไม่ก็เป็นการ์ดอะตัวการ์ดเลยนั่นเองนะครับผม
โกคุงได้ดูอย่าง
ปุ๊บนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ดูครับ skill 1 คือการหยุด
จัดอะ ดู
stop ชวิงนั่นเองนะครับผม skill 2คือการ เป็นอมตะนั่นเองครับผมแล้วก็สะท้อน damage นะผมก็เหมือนอารมณ์คุณวนกลับแล้วมันก็สะท้อนไปหาไอ้คนนั้นเลยครับผมโอเค
ได้บอลเป็นแค่
แต่คุณก็มีทางในใจเขาหรอกครับผม โอเค หยุดให้เขาไปรักคนอื่นไม่ได้หรอกครับผม <laughs> ตามนี้แหละครับผมโอเค แล้วก็ดาบสุดท้ายผม spoil ไว้เลยก็คือดาบสุดท้ายมัน drop ผมยังไม่ drop นะผมมัน drop จากเจ้าทะเลนะผมเป็นประตู Nether นั่นเองครับผม
เหี้ย
เป็นประตู Nether นั่นเองนะผมดาบไม้แขวนเสื้อผมไม่ลืมรีวิวนั่นนะ skill เดียวนะครับผมคือการปาไป
ก็ยังไม่ค่อยดีหรอก มันยังมีข้อเสียอยู่ ไม่มีตัวไหน
โอเค ประตู Nether skill ผมจำไม่ได้แล้วแต่เพื่อนผมได้แล้วผมก็ว่าจะเอารหัสเพื่อนแต่ผมขี้เกียจนั่นเองครับผม
เดบอยไหนดูเดบอยร่างนั้นนี่จ่ายเท่าไหร่
เป็นการ warp ไปที่ไหนก็ได้ใน map นี้นั่นเองนะผมโอเคแต่ก็
แล้วจ่ายปะ
warp ไปหาเขาในใจเขาไม่ได้อยู่ดีครับผม ครับผม
เดบอยจ่าย
โอเคนะครับผมก็
แต่ลูก
นะมันก็จะมานี่แหละผม โอเคครับผมผมก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่ในวันที่ต้องการครับผมตอนนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
มึงลองดูบอยบ้างรถ
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ อันนี้ผมรีวิวผลนั่นเองนะผม
ก็ดูบอย 103ดีกว่า
<laughs> ไว้เจอกันครับผม บาย
นะครับ ไปดูคลิปกันเลย